สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ King IT นะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้ายี่ห้อ Netgear รุ่น A7000 เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi USB 3.0 มาตรฐาน Wi-Fi เป็น AC 1900 นะครับ มี 2 คลื่นความถี่คือคลื่น 2.4G และคลื่น 5G คลื่น 2.4G ทำความเร็วอยู่ที่ 600 เมกะบิต per sec ส่วนคลื่น 5G ทำความเร็วอยู่ที่ 1,300 เมกะบิต per sec ตัวอุปกรณ์รุ่นนี้เหมาะสำหรับคอม PC และโน้ตบุ๊ก เหมาะสมยังไงก็คือ ลูกค้าที่ประสบปัญหาคอม PC ไม่มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi หรือโน้ตบุ๊กที่มีตัวรับสัญญาณ Wi-Fi แค่คลื่น 2.4G คลื่นเดียว หรือสเปคตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ที่ใช้งานอยู่เดิมเนี่ย ไม่รองรับสปีดอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง จากรูปนี้ผมยกตัวอย่างก่อนใช้อุปกรณ์รุ่น A7000 นะครับ สังเกตว่าสปีดการรับส่งข้อมูลอยู่ที่ 72 เมกะบิต per sec เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เดิมของลูกค้านะครับ เมื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้ว ลองดาวน์โหลดอัปโหลดดู ค่าที่ออกมาก็คือ ดาวน์โหลดได้แค่ 44 เมก ส่วนอัปโหลดได้แค่ 30 เมกเท่านั้นเองนะครับ ส่วนรูปนี้เป็นรูปหลังใช้อุปกรณ์รุ่น A7000 นะครับ จะสังเกตเห็นว่าสปีดได้ 600 เมกะบิต per sec เมื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตลอง test speed ดาวน์โหลดอัปโหลดดู ค่าที่ออกมาจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ก็คือดาวน์โหลดได้ 192 เมกะบิต per sec ส่วนอัปโหลดได้ 180 เมกะบิต per sec นะครับ และรูปตัวอย่างรูปนี้เป็นรูปของคลื่น Wi-Fi 5G นะครับ สปีดอยู่ที่ 1.3 จิกเลยนะครับ การดาวน์โหลดอัปโหลดการใช้งานก็คือ 200 กว่านะครับ
ดาวน์โหลดอยู่ที่ 283 เมกะบิต per sec
ส่วนอัปโหลดอยู่ที่ 255 เมกะบิต per sec นะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างคลื่น 2.4G กับคลื่น 5G นะครับ เพราะว่าขนาดท่อจะแตกต่างกัน ถ้าลูกค้าใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เป็นแพ็กเกจสูงๆเนี่ย สามารถนำตัวนี้ไปใช้งานตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยครับ หากลูกค้าได้รับชมวิดีโอนี้แล้ว ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ King IT โทร 024190555 หรือ @KingIT สำหรับครั้งนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ